สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่เล็ก พี่เล็กที่ฝันเห็นผีไอ้พราหมณ์บ่อยๆ นะครับ มามื้อนี้ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นไอ้พราหมณ์อีกแล้ว ซี้บอกเลข เพิ่นฝันคืนวันพระครับ คืนวันพระ คืนวันพระใหญ่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ สิเว้าจั่งใดวะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไปเวียนเทียน เพิ่นไปเวียนเทียน แล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญ กรวดน้ำ หยาดน้ำให้ไอ้พราหมณ์ แต่ก็บ่ได้คิดหยัง ก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก เพิ่นก็แค่ว่าไปอันไหน ไปเวียนเทียนแล้วก็ไปเฮ็ดบุญกรวดน้ำให้ พอตกค่ำมา ที่ว่าหลังจากเวียนเทียนกลับมา เพิ่นก็มาฝันครับ เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังดอก ตอนแรกก็บ่ได้คิดหยัง ก็นอนปกติ ก็เข้านอนปกติ สวดมนต์เข้านอนปกติ พอบัดนอนลงไปเพิ่นว่า กึ่งหลับกึ่งตื่นเพิ่นว่า กึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนในคนมาเอิ้น เล็ก เล็ก เพิ่นว่า เล็ก เล็ก แต่ว่าเสียงนั้นคุ้นๆ เพิ่นก็เลยชะโงกหน้าขึ้นมาเบิ่ง เห็นเป็นไอ้พราหมณ์ เพิ่นว่า มานี่ ไอ้พราหมณ์น่ะ มานี่ มานี่ ไปไสล่ะ ว่าซั่น เออ มาเบิ่งนี่ มึง เพิ่นว่า เพิ่นบอกเพิ่นสนิทกันเนาะ มึงอยากเห็นบ่ กูสิพาไปเบิ่ง พี่เล็กลาวว่า มึงอยากเห็นหยัง เออ มา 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 จับมือ จับมือพี่เล็ก ดึงขึ้นจากที่นอน มา สิพามาเบิ่ง มึง บัดนี้เว้าไปเว้ามา มึงบ่เคยเห็นดอก เป็นแนวนี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่ง บัดนี้ไปเห็นเป็นหลักกิโล แต่ว่าแปลกหม่องหนึ่งคือ หลักกิโลนั่น มีหลังคา มีหยังคลุมอย่างดีเลย เพิ่นว่า เหมือนกับคนมาสร้างเป็นหยังล่ะ เป็นเพิง เป็นเพิงหมาแหงน คลุมอันหลักกิโลไว้ เพิ่นว่า นั่น มึงเห็นบ่นั่น งามบ่ เพิ่นว่า มีฮอดหลังคาพุ้นใด๋ เพิ่นว่า เป็นเฮือนเลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้ เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง มึงยังบ่ทันเห็น เพิ่นว่า มึงเห็นบ่นั่น เพิ่นว่า เห็นหลักกิโลบ่นั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็ซี้บอก ซี้บอกเบิ่งหลักกิโล นั่น มึงเห็นเลขบ่ อยู่ทางหน้าหลักกิโลนั่น เพิ่นว่า เลขหลักกิโลมันเป็น 5009 5009 แต่ในฝันน่ะ เลขหลักกิโลน่ะ มันเป็น 5090 เห็นบ่มึงวะ เพิ่นว่า มึงเห็นบ่นั่น เพิ่นว่า มันคือเก่าอยู่บ่ เพิ่นว่า มันคือเก่าอยู่บ่ มันก็บ่คือเก่าแล้ว แนวเลขมันสลับตำแหน่งกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ในเลขหลักกิโลที่เราเห็นในฝันก็คือ 5090 อันเก่ามันที่เห็น อันเก่ามันน่ะ 5009 เพิ่นก็ย่างไป เพิ่นบัดนี้ ไอ้พราหมณ์ลาวก็เลยวางมือพี่เล็กไว้ เพิ่นก็ไปตบ ตบ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เอามือน่ะไปตบ ไปตบ ตบหลักกิโล พี่เล็กว่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว 5090 เห็นแล้ว เพิ่นสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็มานั่งคิด เอ๊ะ ลาวก็เลยให้บ่าวหน่องไปเบิ่ง ไปเบิ่งแหละ ลาวโทรมาบอกละ มื้อใดว่างไปเบิ่งได้เด้อว่า เลขมันสลับที่กันอีหลีอยู่บ่ ในฝันเอื้อยมันคือสลับที่กัน บ่าวหน่องก็เลยว่ามันสลับกันบ่ได้ดอก เพราะว่าเลขมันเขาก็ล็อกมาจั่งซั้น ลาวว่าบ่ฮู้ ในฝันน่ะ บักพราหมณ์มันมาซี้บอกเบิ่ง มันว่า เฮ็ดหลังคาบ้านใส่เลยว่าซั่น เฮ็ดเป็นหลังคาเป็นเพิง เป็นเพิงหมาแหงน ครอบอันหลักกิโลไว้ แล้วก็เลขน่ะมันก็เปลี่ยนเป็น 5090 เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่า โอ้ย เลขมันก็งามอยู่เด้ 5090 นี่ ก็ลองซื้อเบิ่ง งวดนี้บ่แน่ อาจสิมา 50 ก็ได้ เพราะว่างวดก่อนเลขเก้ามันกลับหัว หลักกิโลนี่สิกลับหัวอยู่ตลอดเด้ บ่ 90 ก็ 60 บ่ 50 ก็ 3 เอ้ย 14 14 51 นี่ออกบ่อย 35 35 ก็นานๆ ออกที ในหลักกิโลน่ะ ก็มีเลขแค่บ่กี่โตเอง ก็มี 14 เอ้ย มี 41 แล้วก็ 15 แล้วก็ 50 90 เอ้ย 09 แล้วก็มี 35 มี 55 ประมาณนี้ เลขในหลักกิโล ลาวก็เลยว่า หรือว่ามันสิมาบอกเอื้อยเป็นปริศนาอีกบ่ ว่าเลขมันสิมาโตหน้าบ่ ลาวก็เลยว่าสิลองซื้อ 50 ไว้ ซื้อ 50 กับ 90 ไว้ก่อน กันไว้ก่อนว่าซั่น เผื่อมันมาสลับที่กัน อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดล่ะ ก็ลองเบิ่ง 509 509 090 จั่งซี้ เลขมันอาจสิออกแปลกๆ ก็ได้งวดนี้ อาจสิออกหามก็ได้ หรืออาจสิออกเบิ้ลอีกก็ได้ งวดก่อนเบิ้ลหลัง งวดนี้อาจสิออกเบิ้ลหน้าหรือหามก็ได้ ลาวว่าเลขงามอยู่เด้ 909 นี่ เลขงามอยู่ บ่าวหน่องก็เลยว่า อ้าว ก็ลองเบิ่งคันมักเนาะ แล้วก็เลขหลักกิโลตัวที่เหลือก็คือ 41 15 แล้วก็ 35 00 ก็มี 00 ก็เคยออกแล้ว เลขหลักกิโล บ่แม่นว่าบ่เคยออก พี่เล็กลาวเป็นคนฝัน ถ้าฝันเห็นไอ้พราหมณ์ยามใด ลาวถืกเลขยามนั้น งวดที่แล้วลาวก็ถืกครับ ลาวซื้อ 509 509 506 ลาวซื้อเด้ งวดนี้ลาวก็สิซื้ออีก แต่ว่าลาวสิซื้อเลขหามไว้นำก็คือ 090 5 เอ้ย 050 ลาวว่าลาวสิซื้อเม็ดนี้ไว้นำ หางนี้ไว้นำ คือ 090 050 ลาวสิซื้อไว้นำ ลาวว่าเผื่อมันมา ลาวว่า เพราะว่าคนตายลาวก็ตีเป็นศูนย์ เผื่อมันมาบอก เพราะว่ามันบอกให้เห็นแต่เลขข้างหน้า หรือว่าเลขงวดนี้มันสิติดศูนย์อีกบ่ บ่าวหน่อง มันก็บ่แน่เด้ 6 งวดที่แล้วออก 06 งวดนี้อาจสิกลับหัวเป็น 05 ก็ได้ หรือสิเป็น 09 ก็ได้ 04 ก็ได้ ได้เบิดครับ 04 03 ได้เบิด ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่ 16 พฤษภา 68 เดี๋ยวบ่าวหน่องก็ ถ้าบ่ติดธุระ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปขอตะไคร้ ขอไอ้อันนี้คือเก่า ก็เดี๋ยวจั่งมาคุยกันเนาะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนละครับ เพราะว่ามันเป็นแนวทางนะครับเนาะ พี่เล็กลาวเน้นเด้อ ลาวเน้นหางนี่ก็คือ 090 แล้วก็ 050 นี่คือเลขเน้นของเพิ่นครับ แล้วก็ 509 เพิ่นก็ซื้อคือเก่า ซื้อบ่เคยเปลี่ยน แต่ว่า 41 15 35 นี่ คือซื้อติดไว้อยู่แล้วปกติ คันฝันเห็นยามใดซื้อติดไว้ ออกบ่ออกก็คือเก่า ซื้อคือเก่า แต่ว่า 15 กับ 41 นี่ ค่อนข้างจะออกบ่อยคือกันเด้ เลขหลักกิโลนี่ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน หวังว่างวดนี้เศรษฐีใหม่สิเป็น FC บ่าวหน่อง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 16 พฤษภา 68 สวัสดีครับ